คลิปนี้พามาดูบรรยากาศทุ่งนานะคะนี่ พี่น้องนะคะ ต้นไม้นะคะ เป็นต้นยางนาต้นพยุงที่คอยปลูกไว้นี่ อ่า เข้าปีที่ห้านะคะ นี่เข้าปีที่ห้าต้นสูงใหญ่แล้วเด้อจ้านี่ เป็นอะไรที่น่าปลูกมากสำหรับท่านใดที่สนใจอยากปลูกเด้อจ้าเด้อลงมือเฮ็ดเลยพี่น้องนะ งานอะไรก็แล้วแต่ถ้า อ่าไม่ลงมือทำนะคะ ก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าแต่เป็นงานอีหยังเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ คิดสิเฮ็ดอีหยังคิดจะทำอะไรนะคะ ต้องลงมือเลยนะคะลงมือทำแต่วันนี้ ความสำเร็จก็สิตามมาเด้อจ้าเด้อบ่ว่าแต่แนวใดนะ นี่ค่ะ ต้นไม้ที่ดิฉันปลูกห้าปีที่แล้วมาดูผลสำเร็จ ความโตใหญ่ของต้นไม้นะคะ ต้นพยุงต้น ต้นพยุงต้นยางนานะคะ นี่ สูงใหญ่นะคะไว้ให้ลูกหลานเราใช้ นะคะในวันที่บ่มีเฮ้าเด้อจ้าพี่น้องเด้อปลูกต้นไว้ไว้ให้ลูก นี่ค่ะ ฝั่งนี้แรกๆนี่เหมือนจะตายนะคะ นี่แต่ นะคะก็สู้มาได้ถึงขนาดนี้ไม่ตายแล้วนะคะ นี่รอดแล้ว นะต้นยางนาอย่างสวยเลยนะคะ อ่าฝั่งทางนู้นนะคะจะเป็นแดนนะที่ฉันอ่าไม่ได้ปลูกนะคะ เพราะว่า อันเกรงใจเจ้าของหน้าฟังตรงกันขามด้วยจ้ะเด้อถ้าเป็นเจ้าอื่นเขาบอกเกรงใจดอกพี่น้องเขาสิปลูกแหละแต่ว่าข่อยเกรงใจ เดี๋ยวดูก่อนบางทีอาจจะปลูกฝั่งเราเนาะฝั่งนี้ นะนี่คือบรรยากาศบ้านริมนาของดิฉันนะคะ นี่มาว่างเว้นจากการ ไลฟ์สดนะคะ ก็ออกมาเยี่ยม ชมบรรยากาศดู อ่าต้นยางนาถ้าได้ถ้าได้ต้นอ่าขนาดนี้แล้วนะไม่ต้องเป็นห่วงเขาเลยนะอ่าที่ต้นเล็กๆนี่ก็ จะเป็นเพราะวัวควายเนาะเพราะเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วย พอมาชนเนี่ยเสียรูปแบบมันหมดเลยนะเสียรูปแบบเลยนะชนตั้งแต่ตอนเล็กๆนะคะ อ่าก็ก็จะไม่ไม่ไม่ ไม่เติบโตอีกนะคะนี่ อันนี้คือไม่ได้ชนนะคะ รุ่นเขา สูงใหญ่นะพี่น้อง นี่ค่ะ พามาเดินดูบรรยากาศ ต้นไม้อยู่ที่บ้านริมนานะคะ นี่สวยๆกันทั้งนั้นเลย ท่านใดที่จะเอาไปปลูกนะ พื้นที่โล่งๆก็สามารถ อ่า พื้นที่โล่งๆก็อ่าสามารถปลูกต้นยางนาได้นะคะ นี่ ดูแลปีสองปีนะคะ บางทีก็ต้องใช้ อัน ใช้น้ำรดเหมือนกันปีสองปี หลังจากนั้นไม่ต้องดูเขาเลยนะเพราะว่าเขาจะโตใหญ่มากต้นยางนา เนี่ย ฝั่งนี้ก็เปิดน้ำนะคะ นี่มาใส่เป็นอ่าแผงโซลาร์เซลล์ นะคะ เป็นแผงโซลาร์เซลล์มีปลาด้วยนะคะนี่ มีปลาที่เราเลี้ยงไว้ ที่ไหนมีน้ำนะคะ ที่นั่นก็จะมีอ่าต้นไม้ก็งามเด้อพี่น้องเด้อ ต้นไม้ก็งามนะคะ อัน ปลาก็มีเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านริมนาของดิฉันเอง ค่ะคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ขอบคุณนะคะที่ ชมคลิปจนจบขอบคุณมากค่ะ